สวัสดีครับ ตอนลูกอยู่กรุงเทพก็ทุกวันจะฝึกประมาณ เก้าสิบ นาที แต่บางทีลูกไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ก็อาจจะไม่ได้ฝึกครบ เก้าสิบ นาที ไม่อยากจะให้คุณอ้างว่าไม่มีเวลาจะฝึกโยคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เวลาเป็นสิ่งที่เราหาได้ กับข้าวใกล้จะเสร็จนะ เหลือกี่นาทีครับแม่
สามสิบนาที
เห็นไหม สามสิบ นาทีเวลาตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ยื่นไว้เท้าชิดติดกันพนมมือ แล้วให้ใจเข้าออกทางจมูกก่อนสักสามรอบ ตั้งสติ เสร็จแล้วให้ใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น แล้วให้ใจออกก้มลงมา ทำมือแตะพื้นก็ได้ ไม่แตะก็ไม่เป็นไร เงยหน้าขึ้นให้ใจเข้าเอ็นวิพื้นนะครับ งอแขนลงมา ยืดหลังขึ้นมองที่เพดาน แล้วให้ใจออกยกสะโพกให้สูง ขากว้างเท่าสะโพกนะ มือกว้างเท่ากับไหล่ พยายามเปิดนิ้วมือให้กว้าง เหมือนนิ้วโป้งกับนิ้วกลางจะทำเหมือนตัวหนังสือ L มองที่ต้นขาและให้ใจสม่ำเสมอเข้าออกทางจมูก ช้านะ การหายใจไม่ต้องลึกมากนะครับ ให้เป็นช้ามากเบา ช้าที่สุดเบาที่สุดเท่าที่คุณทำได้ อาครบห้าลมหายใจก้าวหรือกระโดดขึ้นมา แล้วให้ใจออกกลับก้มลงมา ให้ใจเข้าวาดแขนขึ้นมองไปที่นิ้ว แล้วให้ใจออกมือทั้งสองข้างลงมา รอบสองนะครับ ยืดตัวขึ้นมามองขึ้นไป ให้ใจออกก้มลงมา เงยหน้าขึ้นพยายามมือไม่ขยับ เอ็นก้าวหรือกระโดดวิพื้นลงมา ยืดหลังขึ้นพยายามบิดหัวไหล่ไปข้างล่าง เสร็จแล้วยกสะโพกให้สูง สุริยนมัสการเอรอบที่สองวันนี้เราจะทำแค่สามรอบ แต่ฝึกที่บ้านจริงๆทำรอบเดียวก็ได้ ทำห้ารอบก็ได้ สุริยนมัสการเป็นพื้นฐานของโยคะ ฝึกบ่อยคุณจะได้พัฒนาได้เร็วครับ ครบห้าลมหายใจก้าวหรือกระโดดกลับไปด้านหน้าแล้วหายใจออกก้มลงมาวาดแขนครึ่งให้มองไปที่นิ้วโป้งแอนหายใจออกแขนทั้งสองข้างลงมารอบสุดท้ายยืดตัวขึ้นมามองไปที่พระอาทิตย์แล้วหายใจออกมือกลับลงไปที่พื้นหายใจเข้ามือไม่ต้องขยับแค่เงยหน้านิดนึงเอ็นหายใจออกก้าวหรือกระโดดวิดพื้นยืดหลังขึ้นมามองขึ้นไปแล้วหายใจออกยกสะโพกให้สูงมองที่ต้นขา หรือสะดือจริงๆตามตำราโยคะมันจะบอกให้มองไปที่สะดือแต่บางที่รู้สึกว่ามองที่สะดือมันทำให้ข้อเคล็ดได้เพราะฉะนั้นมองไปที่ไหนก็ได้ที่รู้สึกว่า เรามีสมาธิตอนที่ตามองไปที่แค่จุดใดจุดหนึ่งมันทำให้จิตใจไม่วอกแวกทำให้เรามีสมาธิกับการฝึก ครบแล้วยังไม่กี่ก้าวหรือกระโดดกลับขึ้นมาแล้วให้ใจออกก้มลงไปยืดแขนขึ้นนะครับให้ใจเข้ามองขึ้นมาให้ใจออกแขนกลับลงไปก้าวขาข้างขวาไปด้านล่างนะครับขาจะกว้างในท่านี้ พวกเราเอามือขวาลงไปที่พื้นข้างนอกเท้าขวาแต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมสามารถเอาข้อศอกติดกับต้นขาก็ได้แขนอีกข้างหนึ่งเหยียดให้ตรงออกไปด้านหน้าพยายามเอาหูใต้แขนนะครับทำอย่างนั้นนะครับคุณต้องหมุนลำตัวนิดหนึ่ง ครบห้ารอบลมหายใจขึ้นมาหมุนกลับไปด้านหน้าแอนหายใจออกสลับข้างลงมามือซ้ายติดพื้นแขนขวาเหยียดให้ตรงไปด้านหน้าพยายามหมุนลำตัวคืนพยายามหูใต้แขนอย่างที่บอกมือติดพื้นได้ข้อศอกติดต้นขาก็ได้ปรับท่าตามสรีระคุณปรับท่าตามความสามารถของคุณเองครับ โอเคขึ้นมาเราจะหมุนกลับไปด้านล่าง ขึ้นมาจะหมุนไปด้านล่างแอนปิดตัวไปด้านขวาอีก คุณอาจจะทำอย่างอย่างผมก็ได้ที่มือติดพื้นทำอย่างเตก็ได้ที่มือติดพื้นหรือคุณแม่ที่แค่พนมมือกัน อย่างที่เราบอกมาหลายครั้งนะครับโยคะเป็นสิ่งที่ต้องปรับตามสรีระคุณเอง หายใจเข้าขึ้นมาหมุนกลับไปด้านหน้าแล้วหายใจออกปิดตัวลงไปด้านซ้ายมือติดพื้นก็ได้หรือพนมมืออย่างคุณแม่ก็ได้ ให้มีความท้าทายในการฝึก แต่ไม่ต้องเยอะไปนะท้าทายมากไปเราจะไม่สนุกกับการทำท้าทายน้อยไป เราจะไม่ได้ผลจากการฝึกท่าที่คุณฝึกวันนี้อาจจะไม่เหมือนท่าที่คุณจะฝึกเดือนหน้าสองปีหน้าสามปีหน้านะครับร่างกายของเรามันจะค่อยๆเข้าไปอีกครบแล้วขึ้นมาแอนก้าวกลับไปด้านหน้าจากนั้นวิญญาณยืดแขนขึ้นมา แอนหายใจออกก้มลงมาเงยหน้าขึ้นมือไม่ต้องขยับแล้วหายใจออกก้าวหรือกระโดดลงมาวิพื้นยืดหลังขึ้นมามองขึ้นไปแอนหายใจออกยกสะโพกให้สูง วันนี้ครับเราจะทำท่ากลุ่มหนึ่งที่ช่วยเปิดหลัง เคลื่อนตัวออกไปด้านหน้าแล้วค่อยๆงอแขนลงทั้งนอนติดพื้นเอาแขนแนบกับลำตัวหลังมือติดพื้นแล้วตอนหายใจออกยกลำตัวและต้นขาขึ้นมา ให้สังเกต หัวของพวกเราเพื่อตามองไปที่พื้นนะครับถ้าคุณเงยหน้ามากไปผมกลัวมันจะทำให้คอเคล็ดได้เพราะฉะนั้นให้ตามองลงไปครบห้าลมหายใจงอแขนเก้าสิบองศาเมื่อจะแตะพื้นเบาๆก็ได้หรือให้มันห่างจากพื้นสักนิ้วก็ได้ที่สำคัญนะครับคือคุณควรขึ้นมากับกล้ามในหลังนะครับไม่ควรเป็นกล้ามแขนที่ดันเราขึ้นมาได้ครบแล้วลงมาพักผ่อน จากนั้นงอขาจากด้านหลังขึ้นมาพยายามจับไปที่ข้อเท้า พยายามเอาหัวแม่เท้าชิดติดกันแล้วดึงปลายเท้าขึ้นไป ถ้าไม่สามารถจับขาได้ คุณอาจจะใช้ผ้าช่วยจับแทนหรือถ้าหัวแม่เท้าไม่ติดกันไม่เป็นไรฝึกไปฝึกมาร่างกายมันจะค่อยเปิดครบห้าลมหายใจกลับลงไปพักผ่อนที่พื้นครับ วิญญาสยืดหลังขึ้นมองที่เพดาน แอนหายใจออกกลับยกสะโพกขึ้นมา จากนั้นเคลื่อนตัวออกไปด้านหน้าลงคุกเข่าครับ ท่านี้นะครับคุณอาจจะเอามือติดก้นสะโพกอย่างที่ผมทำตอนนี้ก็ได้ หรือถ้าหลังเปิดอาจจะเอามือลงไปที่ส้นเท้าได้ ขาควรกว้างเท่าสะโพก พยายามปลายเท้าขนานกัน ถ้าไม่พร้อมที่จะเอามือลงไปที่ส้นเท้าเต็มๆอย่างที่ผมทำคุณอาจจะทำอย่างคุณแม่ก็ได้แค่ เอาจมูกเท้าติดพื้นนะครับเพื่อที่จะยกระดับส้นเท้านิดนึงครับ ครบห้าลมหายใจกลับขึ้นมา ก้าวหรือกระโดดไปด้านล่างวิพื้นยืดหลังขึ้นมองขึ้นไปแล้วหายใจออกยกสะโพกให้สูงครับ จากนั้นก้าวหรือกระโดดไปด้านหน้า แอนนอนกลับลงไปที่พื้น ท่าสะพานโค้งนะครับ Urdhva Dhanurasana Bridge Pose วางมือข้างๆหูนะครับ เท้าขนานกันนะครับกว้างเท่าสะโพกแล้วหายใจออกพยายามยกตัวขึ้นมาอย่างที่เราทำหรือให้ทำอย่างที่คุณแม่ทำที่ไม่ได้ยกหัวขึ้นที่แค่ดันสะโพกขึ้นมา วันนี้หน้าเราจะทำสามรอบนะแต่ฝึกที่บ้านไม่ต้องทำถึงสามก็ได้ทำเท่าที่พร้อมที่จะทำลงทุกรอบพยายามขึ้นอีกรอบเลย ดูการหายใจในท่านี้ หลายครั้งจะสังเกตนักเรียนที่ยืดหลังได้ แต่เขากลั้นหายใจ ซึ่งทำอย่างนั้นเป็นทางที่จะบาดเจ็บได้เร็วมาก ฝึกพร้อมกับการหายใจแล้วคุณจะไม่บาดเจ็บเลย คุณจะฝึกอย่างปลอดภัยตลอด รอบที่สามนะครับ ยืดตัวขึ้นมา ค้างไว้ ใช้พลังขาเพื่อที่จะช่วยยืดไหล่ได้อีก ดันหัวไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกสม่ำเสมอ ครบแล้วกลับลงไปที่พื้น เราจะทำท่าแก้คืองอขาทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วโยกตัวขึ้น โยกตัวลง สาม สอง หนึ่ง จบแล้วขึ้นมา เหยียดขาให้ตรงแล้วก้มลงไป คางลงไปที่ขา นี่เป็นท่าแก้นะ ฝึกกี่ลมหายใจก็ได้ ห้าก็ได้ สิบก็ได้ บางคนชอบค้างท่านี้นาน ห้านาที สิบนาทีก็ได้ ให้รู้สึกว่าได้คลายหลังเต็มที่ วันนี้พวกเราจะทำท่า headstand ด้วย headstand เชื่อศาสนา แต่ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะยกขาขึ้นมา อย่ารีบนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่หัวอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าหัวใจ ทำท่าในกลุ่มนี้นะครับ เลือดจะได้ไหลลงไปที่สมอง ถ้าไม่พร้อมที่จะยกขา ถ้ากลัว ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่สำหรับวันนี้ก็อย่ารีบทำ หรือถ้าอยากจะกล้านิดหนึ่ง ฝึกกับพลังได้ ฝึกกับเพื่อนได้ ครบแล้ว ขากลับลงไปที่พื้น พักผ่อนในท่าเด็กนิดหนึ่ง บาลาสนา จบแล้ววิญญาสรอบสุดท้าย วิพื้นก้าวไปด้านล่าง หายใจเข้ายืดล่างขึ้น หายใจออกยกสะโพกให้สูง จากนั้นก้าวหรือกระโดดไปด้านหน้า นั่ง และนอน และผ่อนคลาย ท่าสุดท้ายนี้พยายามอยู่ให้นานนะ ห้านาที สิบนาทีนานกว่านั้นก็ได้ ผ่อนคลายนะ อย่ารีบไปไหน ขอบคุณครับ โอเค Uh-oh เห็นไหม มีเวลาแค่แป๊บเดียวในระหว่างการรออาหารสามารถฝึกโยคะได้ ก็มีเด็กๆอยู่รอบตัวก็ยังฝึกโยคะได้ ไม่อยากจะมีข้ออ้างว่าไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่เราหาได้ สนุกไหมครับแม่
สนุกมาก
แหมสนุกไหม No ก็ถ้าชอบก็คลิกไลค์ดูอีก ฝึกพร้อมกับเรา Yes ที่อยากเห็นท่าอื่น อยากเห็นโยคะแบบอื่นก็เขียนคอมเมนต์ไว้ เราจะถ่ายวิดีโอให้ บอกเพื่อนเพื่อนนะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย เอาอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ Can you do this?
Go like this.
Yeah, do this. Do this. Ah! Do this.
Yeah, yeah, good girl.
Yeah. Okay.
<laughs>
Bye bye.